มาเริ่มกันเลย ตอนนี้ฉันจะปล่อย Archer Queen ลงมาด้านล่างก่อน เพื่อให้เธอบุกเข้าไปที่แนวป้องกันของศัตรู จุดแรกที่ต้องตี คือกองทัพฝั่งตรงข้าม เราจะบังคับ Queen ให้ล่อกองกำลังพวกนั้นออกมา แล้วใช้ skill รวบรวมพวกมันเข้าร่วมกับฝั่งเรา พอกำลังเริ่มอยู่กับเราแล้ว ต่อไปคือลุย Inferno Tower ต้องรีบจัดการให้เร็ว ก่อนที่มันจะละลาย Queen ถัดจากนั้นก็ยิงต่อเนื่องไปที่ Cannon ทั้งสามกระบอกที่เรียงกันอยู่ ต้องรีบเคลียร์เพื่อเปิดทาง พอเคลียร์เสร็จ เราจะดึง Queen ขึ้นไปทางด้านซ้ายบน แล้วเริ่มโจมตี Wizard Tower สองอันที่ตั้งอยู่ใกล้กัน และแน่นอน เจอกองทัพศัตรูซุ่มรออยู่ตรงนั้น เราใช้ท่าไม้ตายทันที เปิด skill ของ Queen บวกกับคาถาฟื้นพลัง เพื่อคุมสถานการณ์ เมื่อกำลังเสริมมาเข้าฝั่งเราเต็มที่ เราก็ได้เปรียบมหาศาล ไม่รอช้า มุ่งหน้าสู่ใจกลางฐาน เป้าหมายต่อไปคือ Town Hall ต้องจัดการให้ได้ก่อนที่ศัตรูจะตั้งหลัก ระหว่างทางก็ไม่ลืมที่จะลุยกับ Back Spell Air Defense และป้อมป้องกันทุกจุดที่ขวางทาง และสุดท้าย เป้าหมายสุดท้ายคือป้อมภูไฟรัว skill สุดท้ายไปให้หมด ยิงให้ยับ และนี่แหละคือชัยชนะที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรก